ให้นึกถึงสถานการณ์เหตุการณ์ตรงนั้นว่าใครที่กล้าเอาความจริงตรงนั้นนี่ออกมาพูดเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าจะให้ประชาธิปัตย์โจมตีเพื่อไทย เพื่อไทยก็โจมตีสวนประชาธิปัตย์ได้เหมือนกัน ทีนี้นะถามว่าเขาพระวิหารของเราจริงๆเขาพระวิหารของเราก็ใน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางขึ้นเขาก็ยังไม่ได้ทำทางขึ้นนะ แต่ว่าถ้าหากว่าจะสรุปตอนนี้ ผมเกรงว่ามันจะไปกระทบความเข้าใจที่ถูกต้องของพี่น้องประชาชน นะครับก็ต้องดูฝ่ายความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็ให้จับตาดูกลุ่มของกลุ่มคนไทยรักชาตินะครับซึ่งก็ในกลุ่มนั้นก็มีอย่างวันนี้ไทยรัฐลงนะครับก็มีนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์มีพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนก็มีหม่อมหลวงวันวิภา นะครับแต่ว่า อันนี้ก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วแต่จะเคลื่อนไหวหนักเคลื่อนไหนมากน้อยเพียงใดพี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้อง ติดตามนะครับเข้าไปดูใน
ก็ติดตามอยู่ค่ะ
ครับ ถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะขอพอดีวันนี้เรามาเจอกันเป็นครั้งแรก ผมก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เยอะเหมือนกันนะครับในรายการสู้เพื่อบ้านเมืองกับบ้านเกิดเมืองนอนทางช่อง 13 สยามไทยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาประติดประต่อให้ฟังดีไหมครับไม่อยากจะตอบ
ดีค่ะดีค่ะขอบพระคุณ
เพราะต้องตอบ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เชิญเลยนะครับ 025306197 ครับ 025306197 นะครับ 025306197 โทรมาสนทนาพูดคุยกันได้ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ลาดพร้าวบางจากสมุทรสาครบางซื่อหนองจอกเสนา นนทบุรีบางใหญ่ มากันหลายที่เลยทีเดียวอีกหน่อยเราก็ให้โทรข้ามทวีปกันมาก็ได้นะครับ โทรข้ามทวีปมาก็ได้ ไม่ต้องลิงก์ไปที่เขาใหญ่ลิงก์มาที่นี่โดยตรงเลย <laughs> ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอ้าแล้วใครจะโทรมาก็ว่าไปเรื่อยนะครับเอ้า 025306197 นะครับรายการคนรักแผ่นดินสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีจัดให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนที่ท่านติดตามรับชมผมอยากจะ ขออนุญาตนะครับที่จะให้คำแนะนำแก่ท่าน นะครับดูเรื่องราวอะไร อย่าใช้อารมณ์ของความไม่ชอบประชาธิปัตย์หรือความไม่ชอบเพื่อไทย แล้วก็ใส่อารมณ์ไปพินิจพิจารณาว่าเรื่องจะต้องเป็นอย่างนั้นเรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้รักเพื่อไทยมากกว่าประชาธิปัตย์ต้องผิดรักประชาธิปัตย์มากกว่าเพื่อไทยต้องผิดอย่าเป็นอย่างนั้นตอนนี้มันไม่ทันการแล้วคนไทยต้อง ทำการบ้านศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้มากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จังหวัดไหนครับอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดปทุมค่ะ
โอเคเชิญเลยครับ
คือที่อาจารย์พูดตะกี้เรื่องคุณ วีระคุณลาตรีนะคะ
ครับ
คือตรงนี้ก็สงสัยมานานแล้วว่า ทำไมทางพันธมิตรถึงโทษประชาธิปัตย์ ค่ะ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะ คือเขาจะช่วยทุกคนไม่ใช่เหรอคะ แต่คุณ วีระ คือไม่เข้าใจนะคะว่าคือเขาไม่ยอมเซ็นอะไรหรืออะไรอย่างนี้แหละค่ะ คือพยายามที่จะติดตามข่าวแต่ก็ยังไม่เข้าใจ
ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าทางประชาธิปัตย์ดูอยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่อง
ค่ะ
Blue Sky เนี่ย ก็น่าที่จะเอาประเด็นนี้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนให้ประชาชนเข้าใจนะครับให้ประชาชนได้เข้าใจผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากแต่จริงๆแล้วในขณะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
พรรคไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรอกครับเพราะว่าไปในนามสสไปส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปเป็นทางการ
ค่ะ
ไม่ได้ไปเป็นทางการแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไป5 6 7 คนอย่างเดียวนะครับต้องถามทหารที่ดูแลในพื้นที่ตรงนั้นด้วยว่าจำพื้นที่ของประเทศไทยได้หรือเปล่าใช้อัตราส่วน 50,000 1 ต่อ 50,000 หรือ 1 ต่อ 200,000 นี่ผมต้องบอกว่าคุยแล้วมันยาวนะครับคุยแล้วมันยาวเพราะอะไรถ้าเป็นทหารรักษาดินแดนให้กับประเทศชาติอยู่กันจนทั้งเป็นพลตรีพลโทแล้วไปมัวแต่ขายไส้กรอกหรือว่าวิ่งหาไม้พยุงหรือว่าจะไปทำอะไรมีผลประโยชน์ไปนั่งซ้อนท้ายรถปิกอัพยกธงไปร่วม คือสามัญสำนึกของตัวเองนี่อย่าทรยศแล้ว พอพูดไปพูดมาเรื่องคุณวีระคุณราตรีมันก็เชื่อมโยงกันไปเยอะแยะแต่ที่มันน่าเกลียดเนี่ยก็คือว่าทางประชาธิปัตย์ก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนออกมาตรงนั้นว่าเรื่องคุณราตรีเรื่องคุณเอาเป็นว่ามีสสตรงคนนั้นหลุดออกมาได้คนหนึ่งคุณวีระคุณราตรีนี่ผมเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก
ค่ะ แล้วก็คุณแซมจาก
คุณแซมดิน
อะไรนะคะ
ครับ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องตรงนี้นี่ผมเพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกันที่ว่าเซ็นหรือไม่เซ็นเอกสารคุณวีระนี่เขาเป็นนักกฎหมาย นะครับเขาเป็นนักกฎหมาย
ค่ะ
นะครับแล้วไอ้ที่มันไปหลุดมาเนี่ยที่เขาจับกันได้ที่โทรศัพท์ยังได้ยินเสียงสั่งการกันอยู่นะครับที่ฝ่ายผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุยกับสสของเขาเนี่ยนะครับแล้วที่มันหนักไปกว่าตรงนั้นอีกก็คือที่คุณสุเทพดันไปยืนยันว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของเขา ประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่ชัดเจนทั้งหมดก็มันทำให้คนทำงานก็ลำบาก
ก็ใช่นะคะ อาจารย์คือดิฉันก็อยากให้ประชาธิปัตย์เขาออกมาอธิบาย
ครับ
ทำไมต้องให้พันธมิตรด่าอยู่ได้
นี่แหละ ให้ประเด็นนี้ถูกต้องครับเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
ก็ผมก็อย่าว่าใครเลยอย่าว่าพันธมิตรเลยครับผมก็ติงไปอยู่เหมือนกันนะครับว่า เรื่องเหตุการณ์แบบนี้ คนทุกคนเนี่ยก็ มีตามีหูดูอย่างชัดเจน แล้วทำไม ก็ในเหตุการณ์เดียวกันก็ย่ำผืนดินอยู่ในรัศมีตรงนั้น แหมมันจะเป็นไปได้ไงที่วีระกับราตรีไปล้ำแดนก็แค่ปลายนิ้วโป้งของเท้าเนี่ยแค่ครึ่งฝ่าเท้าเข้าไปแล้วโดนจับแล้วถามว่าพวกนั้นมันอยู่ห่างกันเท่าไหร่
คือเท่าที่ดูข่าวติดตามข่าวนะคะอาจารย์
ครับ
เขาไม่ได้ปล่อยมาแค่สสประชาธิปัตย์กับคุณแซม
ครับ
ที่อยู่สำนักพุทธอะไรจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะของมหาจำลองนะคะ
ครับ ครับ
ออกกันมาหลายคนนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้คุณราตรีนี่ก็จะได้ออกมาด้วยแต่เขาก็ทำตามคุณวีระไงคือกินอุดมการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
แต่ทีนี้ที่ฉันเข้าใจว่ารัฐบาลนี่เขาไปช่วงนั้นนะคะเขาเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้มาก ถูกไหมคะ
อืมครับ
นั่นแหละแต่ทีนี้ก็คือว่ากลายเป็นว่าปัญหาคุณวีระคุณราตรีเนี่ย
อืม
คือดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เคลียร์กันคือให้ประชาชนเข้าใจ
ผม
ประชาธิปัตย์ทำไมไม่ออกมาพูด
คิดว่านะ
คือปล่อยให้
ครับ
ค่ะคือให้คุณสนธิอะไรเงี้ยเขาด่าอยู่ได้
คือผมก็คิดว่าอย่างนี้นะครับก็ผมถึงบอกนะฮะว่า ประชาธิปัตย์จะต้องยอมรับว่าการที่คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมาเป็นนายกได้ ก็แน่นอนว่าฝ่ายพันธมิตรเขามีส่วนในการสนับสนุน แล้วจู่ๆมาวันหนึ่งเมื่อเหตุการณ์ผันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยพันธมิตรก็มาอยู่หลายสิบวันเหมือนกันนะครับเรียกว่าไล่คุณอภิสิทธิ์กันอย่างเดียวเลย นะครับถามว่าคนที่เข้ามาไล่เนี่ยเป็นคนที่ผิดเพี้ยน มีปัญหาป่วยทางจิตหรือเปล่าเปล่าเลย เขา มาประกาศ พูดเรื่องของความจริง แต่ว่า ก็คุณอภิสิทธิ์ก็ยังคงอยู่เขาไล่ยังไงคุณอภิสิทธิ์ก็อยู่เหตุการณ์นี้ก็สะท้อน ให้ได้ข้อคิดอะไรบางอย่างมาเหมือนกับที่คุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพที่จะไปออกไปเคลื่อนไหวในแต่ละจังหวัดที่พยายามจะมาไล่เพื่อไทยอยู่เหมือนกันตอนนี้ว่าก็ในเมื่อทางโน้นเขาใช้คนจำนวนมากไล่คุณแต่ตอนนี้คุณมีไม่กี่คนเนี่ยไล่รัฐบาลที่เป็นกันอยู่จังหวัดเขาก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับ
คือ อย่างนี้นะคะอาจารย์ ดิฉันนี่นะคะไม่ได้เข้าข้างประชาธิปัตย์นะคะแต่ดิฉันมองด้วยความเป็นกลางดิฉันมองว่า
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยเขามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาไม่มีผลงานอะไรเลย
ครับ ครับอ่ะ
แล้วเขาก็ทำให้ ประชาชนเดือดร้อนน่ะค่าครองชีพ
ครับ อ้าวจริงๆแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ที่พูดแถลงนโยบายไว้อ่ะเขาทำไม่ได้เลย
ครับ
นายกก็ลอยตัวไปวันๆถูกไหมคะ
ทีนี้เดี๋ยวนะครับเนื่องจากเวลามันจะหมดแล้ว
และดิฉันนี่ก็จะเหมือนกับว่า จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นประชาชนทนไม่ไหวอ่ะ
ครับอ้าว
ใช่ไหมคะ
ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องดูช่องนี้ต่อไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายแค่นี้ก่อนได้ไหมครับพอดีมีสายรออยู่เยอะมากเลย
ค่ะขอพูดอีกนิดนึงนะคะ
จ้า
ว่า ไม่ว่ายังไงดิฉันคิดว่ารัฐบาลชุดนี้เลวกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเยอะนะคะอาจารย์
อ่ะนั่นก็เป็นความเห็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับจริงๆแล้ว ผมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นพวกรัฐบาลไหนผมเป็นพวกรัฐบาลไทย นะครับรอจะเป็นรัฐบาลเองอยู่เท่านั้นเองนะครับต้องอุตส่าห์ไม่รู้ต้องจัดอีกกี่ปีกว่าจะได้เป็นรัฐบาลนะครับเขาบอกว่าเพราะฉะนั้น มันก็มีทั้งดีและก็เลว มีสั้นมียาวทุกอย่างมันก็ของคู่กันนะครับไอ้ที่เรามองว่าดีมันก็มีไม่ดีไอ้ที่มองว่าไม่ดีเขาก็ยังมีดีอยู่เพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วก็คือว่า เอาเป็นว่าใครสามารถพูดความดีของตัวเองให้ประชาชนเชื่อได้มากที่สุด คนนั้นก็ฉลาดได้เปรียบ คนไหนที่คิดว่าเก่งฉลาดแต่ไม่สามารถอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยลำบากเหมือนกันนะ อ่ะ เอาอีกสักหน่อย02ครับ5306197เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ทุกความเห็น นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เราไม่มีอคติต่อเพื่อไทย ไม่มีอคติต่อประชาธิปัตย์ แต่มีอคติต่อพรรคที่เขาเรียกว่าที่นักการเมืองด้วยกันก็เรียกว่าพรรคเปรต <laughs> ผมก็ไม่อยากจะเรียกเขาว่ามันหยาบคายก็บอกมันกินอย่างเดียวคนอื่นจะทุกข์จะร้อนยังไงมันไม่รู้ไม่สนขอเป็นรัฐบาลอย่างเดียวกินอย่างเดียวกินอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ไม่ตายสักทีนะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องไปหาเอาใน Encyclopedia นะ ไปหาเอาว่า พรรคที่ว่า ที่มันกินอย่างเดียวเนี่ยยิ่งกินยิ่งสุดยิ่งกินยิ่งหุดหูว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราพูดกันถึง2พรรคใหญ่02ครับ5306197นะครับท่านผู้ชมครับก็หวังว่าท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้เราเจอกันอีกเนาะ ตั้งแต่2 ทุ่มเลยนั่งรอกันเลยก็แล้วกันเพราะช่วงนี้หมดเวลาเสียแล้วนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดต่อรับชมรายการคนรักแผ่นดิน ทางไทยทีวีแห่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านแล้วเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้หมดเวลาพอดี ขอให้นอนหลับฝันดี ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะถ้าซื้อแต่ถ้าไม่ซื้อก็อย่าซื้อนะครับทางที่ดีแล้วขยันทำงานรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคมแล้วบ้านเมืองเราจะรื่นรมน่าอยู่ราตรีสวัสดิ์ครับ
วันเวลาคนเราไม่ยั่งยืนถ้าลือฟื้นคืนได้ก็จะดี ฉันอยากให้ใบไม้ใบนี้ได้หวนคืนสู่โคนต้นต้น หนทางนักรบนักสู้ ครั้งยังอยู่เทือกเขาบูโด มิตรเป็นล้านศัตรูเป็นโล พุทโธเอ๋ยขอย้ายไม่ได้ผล เขาขอแค่รักษาชีวิตตน มีใครบ้างไม่รักตัวกลัวตายอยู่เมืองใหญ่สบายจนล้นพ้นแต่ยังมีจ่าเพี้ยนอีกกี่คนทนอยู่ป่ารักษาธิปไตย ในสังคมที่การเมืองเสื่อมเกียรติทำความดีจึงไม่มีใครสน ตายไปก็แค่เป็นวีรชนกี่คนมาแล้วล่ะที่ถูกลืม แต่อย่าลืมจ่าเพียนขาเหล็ก ในตำรวจเล็กเล็กแห่งบัลลังก์สตา วีรกรรมยิ่งใหญ่ แต่ลมหายใจไร้ค่า ต้องจากจำด้วยน้ำตาของภรรยา และลูกชาย แต่อย่าลืมจ่าเพียนขาเหล็ก นายตำรวจเล็กเล็กแห่งบัลลังก์สตา วีรกรรมยิ่งใหญ่ แต่ลมหายใจไร้ค่า ต้องจากจำกันด้วยน้ำตาของภรรยา และลูกชาย ถึงทำดีไม่มีใครมอง แต่ต้องทำหน้าที่ให้บรรลุ ชาเพียรย้ำเตือนเหมือนคำครูถึงผู้